ตอนนี้นะคะ ผิวหน้าดิฉันดีขึ้นมากเลยค่ะ ฝ้ากระน้อยลงนะคะ เวลาออกไปไหน ไปเดินห้างไปเดินที่ต่างๆ ก็ไม่เคยแต่งหน้า หน้าเพียวๆตลอด ดูนะคะ ดูนะคะ มือกับหน้านะคะ มือยังอายเลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ด้วยเซรั่มตัวนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ นิสิตเซรั่มนะคะ ตัวนี้นะคะ ทาเช้าเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ตามจุดต่างๆนะคะ เช้าเย็น ลูบไล้นะคะ ให้ทั่วใบหน้า นี่ค่ะ ทุกวันเช้าเย็นนะคะ เซรั่มตัวนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของเกลือหิมาลายันนะคะ จะช่วยให้ฝ้ากระริ้วรอยต่างๆนะคะ บนใบหน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น หายเบาบางลงค่ะ ปกติดิฉันเป็นคนชอบออกแดด คือทำสวนตลอดเวลา แต่ก็ได้นิสิตเซรั่มเนี่ยแหละค่ะที่ช่วยให้หน้าดีขึ้น เนียนขึ้น ล่าสุดนะคะ ลูกๆมาเที่ยวบ้านกัน ก็ตกใจปกติคุณแม่จะหน้าดำมาก ก็บอกเอ๊ะคุณแม่ไปใช้อะไร ก็เลยบอกเนี่ยนิสิตเซรั่มเนี่ยค่ะ ลืมเลยค่ะว่าแม่อายุ หกสิบสาม บอกโอ้คุณแม่ใช้ตัวนี้ดีมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะนิสิตเซรั่มที่ช่วยให้หน้าของดิฉันกระจ่างใส ไร้ฝ้ากระน้อยลงนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ